ไปหาใคร หรือไปทำงานหรือเป็นอาจารย์ประจำห้องเรียน อยากเรียกให้จอดตัวน้องเหมือนมีแชมเปี้ยนไปใช้ประจำ ตอน
เป็นจอของชานินภาพยนตร์กับศรียาพาราวิชั่นและร่วมด้วยสมพงษ์ภาพยนตร์แห่งบางดอนวันนี้มาเสนอฉายเนื่องจากในงาน วันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสำหรับคืนวันนี้นะครับสำหรับจอที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้นะครับ ซึ่งสำหรับคืนวันนี้เรื่องแรกของเราจะเสนอฉายพลิกตำราโกยเป็นเรื่องแรกนะครับและยังมีภาพยนตร์ใหม่ๆมาเสนอฉายให้ท่านได้ชมอีกมากมายเลยทีเดียวครับพบกับผลงานของสามบริการที่รวมแล้วเป็นอภิมหามันอภิมหาที่สนุกสำหรับคืนวันนี้พบและชมกันได้นะครับผ่านมาแล้วก็หาที่จับจองดูพลิกตำราโกยกันสำหรับคืนวันนี้ รับรองจะไม่สร้างความพลาดหวังสู่สายตาของพระคุณท่านอย่างแน่นอน ซึ่งได้จัดให้มีงาน 5 ธันวามหาราชขึ้นมากันทุกปี และสำหรับในปีนี้ก็เช่นกันนะครับ ทางบริการภาพยนตร์ของเราทั้งสอง ได้นำภาพยนตร์มาฉายเป็นการถวายพระพรให้แก่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับภาพยนตร์ของเราในคืนนี้ที่จะเสนอการฉายก็มีทั้งภาพยนตร์ฝรั่งและก็ภาพยนตร์ไทย ซึ่งอีกสักครู่ท่านผู้ชมก็จะได้รับชมกันนะครับสำหรับในตอนนี้เราทดลองแสงสีเสียง แล้วก็ฟังเพลงไปสักนิดหน่อย อีกสักครู่เราจะลงมือทำการฉายในทันทีเลยครับ
ฮัลโหล1 2 3 4 9 8จอภาพยนตร์ที่ท่านชมอยู่ในขณะนี้นะครับ จากเราเอแพคภาพยนตร์นะครับ ร่วมกับณรงค์ชัยภาพยนตร์ครับ ฉายคืนนี้นะ เรามีภาพยนตร์ไทยภาพยนตร์ฝรั่งนะครับ รับรองว่ามันสะใจละสำหรับคืนนี้เอแพคภาพยนตร์ร่วมกับณรงค์ชัยภาพยนตร์ครับจัดเสนอให้ท่านได้ชมกันมันสะใจคืนนี้ครับภาพยนตร์ใหม่ๆนะ
ถ่ายก็ถ่ายหนังอะ
ไอ้ขายเปล่าน่ะ จะได้ไปดูที่บ้านนะ
ไม่รู้ดูอยู่นี่มั้งเดี๋ยวเข้ามา ล็อกดูล็อก
ได้เลยดีเลยให้วางไว้แถวไหนล่ะ
ให้ดูกองให้ดีเลยนะ
เฮ้ยติดแล้วแบ่งให้คน
ไฟยังไม่มา ไฟยังไม่มา นี่ไฟยังไม่มี แต่คำสั่ง